ครับ วันนี้ผมก็มาสแกนหาของอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ก็มาเครื่อง Q30 หรือ Quest 30 นั่นแหละครับ ตรงนี้สภาพมันยางมันขาดหมดครับ <laughs> ไม่ได้ใช้นาน นี่ไม่ทำอะไรครับ มาหาเก็บตะกั่วนะ เก็บตะกั่ว เก็บพวงเบ็ดพวกอะไรเงี้ย ตะกั่วก็โลหลายบาทอยู่เหมือนกัน <laughs> เหยื่อปลอมผมเจอหลายตัวละ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ อันนี้สภาพเครื่อง ไอ้เครื่องที่ผมคุมนี่ <laughs> สภาพ นี่ จอบขุด รองเท้า แล้วก็สิ่งที่เราได้นะ มีตะกั่วนะ หลุมละเม็ดเนี่ย เอาง่ายๆ นับไปเถอะ น่าจะเป็นร้อยอะ เหยื่อปลอมนะครับ เหยื่อปลอม อันนี้ผมนั่งขัดดู <coughs> ยังไม่ได้ขัด มีกบยางนะตัวหนึ่ง กระดี่สามตัว นอกนั้นพวงเบ็ดนะครับ พวงเบ็ดเก่ามั่ง เก็บตัวเบ็ดอะไรผมก็เก็บมาหมดนะ ไอ้พวกตัวเบ็ดเนี่ยผมโยนไว้ข้างๆโคนไม้นะครับ ไม่ได้เอาขึ้นมา นี่ตะกั่ว นี่ตะกั่วเม็ด ตะกั่วอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ตะกั่วหนีบนะครับ ประมาณนี้ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงได้ เหงื่อแตก มันน่าจะเป็นทองเนาะ <laughs> อันนี้ครับ <coughs> มาดูนี่ ในพวงเบ็ด พวงเบ็ดนี้ยังดีอยู่เลยนะ ยังดีอยู่เลย ยังคมอยู่ครับ น่าจะเป็นเบ็ดจีนุนะครับ สองพวงนี้ อันนี้เราก็ได้ล้างแล้ว ประมาณนี้ครับ ตะกั่วครับ พวงเบ็ด อันนี้ทิ้งนะ น่าจะทิ้ง เหยื่อปลอมเป็นกระดี่มหาชนนะ กระดี่ไก่ชน แล้วก็กบยาง กบยาง ของน้าออสนะฮะ ของน้าออสนะ ไอตัวนี้ปลากินดีซะด้วย โอเค ได้ประมาณนี้ครับ 2 ชั่วโมง